รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝัน
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะนี่สองมือนี่เต็มเลยนะฮะไม้เทนนิส ลูกเทนนิส และตอนนี้เราก็อยู่ในสนามเทนนิสนะครับ แขกรับเชิญของเราก็ต้องเกี่ยวกับเทนนิสแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาชื่อดังระดับโลกนะครับที่คนไทยทุกคนพูดชื่อไปใครๆก็ต้องรู้จักนะฮะนั่นก็คือพี่ปิ๊กดนัยอุดมโชคนั่นเอง อยู่ข้างหลังครับผมคุณผู้ชมนี่ มาแอบดูเขาตีเทนนิสนะฮะตอนนี้เพลินไปเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คุณผู้ชมต้องจับตามองลีลาการเล่นของพี่เขาให้ดี แล้วเราจะไปคุยกันนะฮะว่าเทคนิคเคล็ดลับการเล่นเทนนิสมันมีอะไรกันบ้าง แต่ว่าตอนนี้ให้ให้ดูก่อนว่าเขาซ้อมยังไงดู เอาละครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับ คุณดนัยอุดมโชคสวัสดีทีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะก่อนอื่นเรามาคุยกันสักนิดนึงก่อนตะกี้โม้คุณผู้ชมไปเยอะคิดว่าชื่อเสียงของพี่ปิ๊กเนี่ยทุกคนต้องรู้จักดีอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าเรามาย้ำอีกทีนึงว่าตำแหน่งหรือว่าอันดับโลกที่เราเคยไปมาสูงสุดน่ะ
ครับ
ความสำเร็จสูงสุดของเราคือคืองานไหนฮะ
ตอนนั้นเคยขึ้นอันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลกนะครับ
อืม
ซึ่งก็ก็ตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างที่จะเป็นงานยาก เพราะว่าตอนนั้นซ้อมหนักมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ผลงานตอนนั้นก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับเข้าถึงรอบ
อือฮึ ครับ
สาม รายการ Australian Open ซึ่งเป็นรายการ Grand Slam นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไป
อือฮึ
ล้มมือหนึ่ง อดีตมือหนึ่งของโลก
ฮวน
ฮวนคาร์ลอส เฟเรโรนะครับ
อ่า
ตอนนั้นตอนนั้นกำลังกำลังอยู่ในช่วง
เฟเรโร
top form ครับก็
นะฮะเป็นข่าวดังไปทั่วเลยตอนนั้นนะฮะอ้าว
ครับตอนนั้นชนะสี่ เซต แล้วก็ไปแพ้ให้กับโนวัค จอโควิช ซึ่งเป็นมือหนึ่งของโลกตอนนี้ครับ
ครับผม
สี่ เซตครับผม
อืม อ่ะครับผมทีนี้อ่ะเราพักเรื่องอันดับโลกอะไรต่างๆเอาไว้ก่อนเราเข้าอยากอยากรู้ว่าที่มาที่ไป
ครับ ฮะ
ของพี่ปิ๊กกว่าจะได้เข้ามาเล่นเทนนิสเราเริ่มจากยังไง
คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยผมเป็นคนเป็นเด็กอ่อนแอ เป็นเด็กขี้โรคนิดนึงคือตอนนั้นเป็นโรคหอบนะครับ
ครับ
เป็นโรคภูมิแพ้ ก็ ต้องเข้าไปอยู่ในตู้ออกซิเจนถึงสองอาทิตย์
อือฮึ ตอนอายุ
ซึ่ง ตอนอายุประมาณห้าขวบครับ
ห้าขวบยังเด็ก
ซึ่งตอนนั้นก็ใช่ครับตอนนั้นก็ถือว่าหนักมากนะครับแล้วก็พอออกมาจากตู้ออกซิเจนปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็แนะนำให้มาเล่นกีฬาซึ่งตอนแรกคุณพ่อก็พาไปว่ายน้ำแต่ว่าว่ายแล้วจมว่ายแล้วจมก็เลยเหมือนกับเหมือนกับไม่ค่อยชอบครับคือเหมือนกับว่าสำลักน้ำตลอดอะไรเงี้ยเหมือนกับ
ๆอยู่เลยนะครับ อือฮึ ครับ ครับ
เอ่อไม่อยากไปแล้วก็หาเรื่องที่จะไม่ไปเวลาคุณพ่อจะให้ไปก็งอแงหาเรื่องที่จะแบบ
อือฮึ
ไม่ไปอะไรเงี้ยครับ
ไม่อยากว่าย ว่าอย่างงั้นนะอา
ประมาณนั้นก็ว่ายได้อยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วก็คุณย่าก็เลยเห็นอย่างนี้ก็เลยแนะนำให้ไปเล่นเทนนิสเพราะว่าคุณย่าก็เล่นอยู่
ครับ อืม ตอนนั้นก็ประมาณ หกเจ็ด ขวบ
ตอนนั้นก็ประมาณเริ่มเริ่มเริ่มจริงๆ น่าจะประมาณเกือบแปดขวบครับ
อ๋อ
ก็คือว่ายเริ่มว่ายน้ำตอนเจ็ดขวบ
ครับผม
แล้วก็พอปีหนึ่งก็มาเล่นเทนนิสตอนแปดขวบแล้วก็พอ ตีเทนนิสได้สักพักหนึ่งตอนแรกเล่นเป็นกลุ่มก่อนนะครับพอพอสักพักหนึ่งก็
ครับ
ครูก็เห็นแววว่าเออเราสามารถที่จะ พัฒนาไปไปไปเป็นนักเทนนิสที่ดีได้
ครับ
ก็เลยมาคุยกับคุณพ่อว่าเออ อยากจะมาเรียนเดี่ยวไหม
อือฮึ
ซึ่งคุณพ่อก็เออก็เห็นว่าก็น่าจะลองดูอะไรเงี้ยครับก็เลยเลยมาเรียนเดี่ยวดูแล้วก็เรียนได้สักประมาณหกเดือนก็ออกแข่ง
ครับผม อือฮึ
ซึ่งก็ ก็ต้องยอมรับว่า ประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่ง
ครับผม
คือชนะมาสองรอบแต่ว่าแพ้รอบสามซึ่ง
นั่นคือตั้งแต่ครั้งแรก ๆ เลย
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
อาครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ
ออกแข่งครั้งแรกในชีวิตซึ่ง
อะฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า เจอกับความพ่ายแพ้ครั้งแรกในชีวิตรับไม่ได้ครับ
ครับผม
คือเหมือนกับว่า ไม่เคยรู้จักความพ่ายแพ้มาก่อน
ก่อนหน้านั้นเราเคยแข่งอะไรมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
นั่นคือครั้งแรกในฐานะนักกีฬาด้วย
ครั้งแรกใน
แล้วก็แข่งขันครั้งแรกด้วยอา
ในฐานะนักกีฬาใช่ครับก็ รับไม่ได้แพ้ แปดศูนย์ แพ้ขาดเลยแพ้กับ ดาวรุ่งสมัยนั้นนะครับซึ่งก็ก็เป็นเพื่อนซีกันตอนนี้แต่ว่าก็
ครับผม
ก็ยังรับไม่ได้แล้วก็วิ่งหายไปเลยครับต้องหากันอยู่ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
อือฮึ เพราะเสียใจตอนนั้นความรู้สึก
เสียใจตอนนั้นรับไม่ได้คือแบบเหมือนกับไม่เคยรู้จักความพ่ายแพ้มาก่อนนะครับ
ครับ แล้วทีนี้ครอบครัวเราที่แบบว่าเห็นเราพฤติกรรมอย่างงั้นน่ะ
ครับ ครับ
เขาได้สอน เขาได้ให้ข้อคิดอะไรกับเราไหมครับ?
คือตอนแรกก็ต้องบอกว่าหยุดหลังจากแมตช์นั้นเนี่ยคือหยุดไปประมาณสองอาทิตย์เลยนะครับไม่ไปสนาม
ช้ำใจไปเลียแผลใจนะอา
ประมาณนั้นประมาณไปเลียไปเลียแผลใจเลยครับก็หยุดไปประมาณสองอาทิตย์
อา ครับ
แล้วก็คุณพ่อก็เริ่มแบบแต่ก็ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เหมือนกับว่าที่บ้านก็คอยให้คำปรึกษาคอย
ครับ
ปลอบคอยปลอบโยนอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรมันก็คือความพ่ายแพ้มันเป็น แค่ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราควรจะเรียนรู้ไว้ประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นก็
ครับผม
คุณพ่อก็ไม่ได้ไม่ได้บังคับให้มาเล่นต่อนะครับก็คือเหมือนเราไม่อยากเล่นก็คือก็คือหยุดพักไปแล้วก็ จนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากกลับจะอยากที่จะมาเล่นเองอะครับ
อะฮะรู้สึกว่าอยาก
อยากจะ อยากจะกลับมาซ้อมอยากจะประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าคันไม้คันมืออยากจะกลับมาลงสนามเหมือนเดิม
ก็เลยเหมือนกับว่าเออลบเราคุณพ่ออ่ามามาเล่นก็ได้มาเนี่ยยังมีฟอร์มอยู่นิดนึงก็
อะฮะ ครับผม
อยากอยากอยากตีละอะไรประมาณนี้ครับ
อะฮะ
ก็เลยคุณพ่อก็เลยโทรไปหาครูก็ให้มาสอนใหม่
อือฮึแล้ว
แล้วก็แข่งใหม่แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือเริ่มรู้จักความไม่แพ้ก็ดีขึ้นนะครับ
ครับผมแล้วไอ้ที่แข่งใหม่เนี่ยเราเริ่มชนะบ้างหรือยังหรือว่ายังไง
ก็ประมาณเดิมครับชนะรอบสองรอบแล้วก็แพ้
ครับ ชนะบ้างแพ้บ้างอะไรอย่างงี้สลับกันไปเคยมีครั้งไหนไหมครับที่เรารู้สึกว่า
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
โอ้โฮเราเสียใจสุดๆจากการแข่งขันนอกเหนือจากไอ้ครั้งแรกที่ผ่านมา
คือผมว่าครั้งนั้นเนี่ยเสียใจสุดแล้วครับ
ที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้วเหมือนกับว่าเป็นอะไรครั้งแรกเนี่ยเรายังรับไม่ได้ประมาณนั้นครับแต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่ารับได้อะไรประมาณนี้ครับ
อือฮึ ครับผม อือฮึแล้วเมื่อเราแข่งชนะอย่างเงี้ยเราเห็นความต่างของมันไหมว่าว่าอย่างไหนเรามีความสุขหรือเราได้เรียนรู้จากมันมากกว่ากัน
คือผมว่าเราได้เรียนรู้จาก จากตรงนี้มากกว่านะครับว่าเออมันก็คือเกมกีฬามันก็ต้องมีแพ้มีชนะ
อือฮึ อะฮะ
แล้วก็มีอภัยนะครับทุกอย่าง
ครับผม นะฮะอันนี้ก็เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นนะครับสำหรับชีวิตการเล่นเทนนิสนะฮะของพี่ปิ๊กดนัยอุดมโชคของเราแต่ว่าช่วงหน้านะฮะรับรองว่าเข้มข้นขึ้นแน่นอนเพราะเราจะมาขุดคุยและเจาะลึกว่าโอ้โหกว่าจะมาเป็นนักเทนนิสมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จระดับโลกอย่างนี้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ให้ไกล ไป ให้ถึง
สวัสดีครับ พี่โด่งโคขุนพลยางคำเกษตรนวมินทร์
Two different kinds. There's the real kind, and then there's the kind in his mind, and the real kind is a mystery.
อันเนื่องในโอกาส สิบสอง สิงหานี้เป็นเทศกาลวันแม่ นะครับ พี่มี gift voucher มาแจกน้องๆโดยกติกามีดังนี้พี่อยากให้น้องๆเนี่ยเขียนบทความแม่ผู้เป็นแรงบันดาลใจแล้วส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ถ้าบทความไหนของน้องๆโดนใจพี่โด่ง หรือว่าโดนใจทีมงานพี่ รับไปเลยครับ gift voucher โคขุนพลยางคำเกษตรนวมินทร์ใช้ได้ทุกสาขาพี่อยากให้น้องๆทุกคนระลึกถึงพระคุณแม่และรักแม่กันเถอะ นะครับน้องๆแม่มีบุญคุณต่อเรามากเลี้ยงดูเรามาอยากให้น้องๆทุกคนระลึกถึงทุกวันทุกวันและกอดแม่ทุกวัน รีบส่งมานะครับพี่โด่งรออ่านของน้องๆอยู่ แล้วพบกันครับ
So buck, get your fiddle and play.
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะฮะตอนนี้เราอยู่กับนักเทนนิสที่โอ้โหคนไทยทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักนะครับพี่ปิ๊กดนัยอุดมโชคครับผม
ครับ
เรามาคุยกันต่อนะฮะหลังจากเมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่องของ การเริ่มต้นไปละ
ครับ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่แบบหลายคนคงอยากรู้ความรู้สึกณ moment ที่เราได้แข่งทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆได้แข่ง
ครับ
ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่า มันมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายที่เราจะได้ลงไปใน center court ในรายการ Grand Slam เพราะว่าหนึ่งคือ การมีโอกาสได้ไปเล่นใน Grand Slam เนี่ยก็ยากอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าการ
เขาคัดยังไงเขาคัดยังไงถึงจะได้ไป
ต้องหนึ่งในร้อยครับ
อะฮะ
อันดับแรกของโลก
ครับ
ถึงจะได้ไป
ถึงจะได้ไปตี
ได้สิทธิ์ไปเล่นใช่ครับ แล้วก็ มันเป็นเรื่องยากมากที่จะลงไปใน Grand Slam Center Court ซึ่ง ลงไปคราวแรกๆเนี่ย ตื่นเต้นมากครับ อย่างเจอนัลบาเดียนเนี่ยสองเซตแรกเนี่ยผมตีไม่ได้เลย ตื่นเต้นมากคือเหมือนกับว่า คนดูรอบๆเหมือนกับโหสองหมื่นคนนะครับ
ครับผม
แล้วก็คอร์ตใหญ่มาก ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นคือถ้าถ้าทุกคนมีอะไรที่เป็นครั้งแรกเนี่ย
ครับผม อือฮึ
ต้องตื่นเต้นแน่นอนครับ อย่างเจออะไรเวทีคอนเสิร์ตอย่างเจอเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆเงี้ยโอ้โห
อะฮะ
ตื่นเต้นมาก
มันก็จะเกร็งอย่างเงี้ยนะอา
จะเกรงจะจะทำให้เราเหมือนกับทำอะไรไม่ถูกครับซึ่งช่วงแรกๆเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่าทำอะไรไม่ถูกจริงๆครับแต่พอหลังจากนั้นก็เริ่มเริ่มที่จะปรับปรับตัวเข้ากับ
อืม ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะปรับตัวได้
ก็อันนี้อยู่ที่ประสบการณ์ครับ
อือฮึ
ซึ่งครั้งแรกเนี่ยนานมาก
อือฮึ
สองเซตอะครับแต่ว่าโชคดีที่คือเล่นสามในห้า
ครับผม อะฮะ
ก็เลยเหมือนกับว่าเซตสามเซตสี่ยังกลับมาได้ แต่ว่าเซตที่ห้านี่หมดแรงแพ้แรงตัวเอง
ครับ
แต่ว่าไม่ได้แพ้การตื่นเต้นแพ้แรงตัวเองมากกว่า
อืม
หลังจากนั้นพอมาเจอลอดดิกเนี่ยก็เริ่มที่จะปรับตัวได้ดีขึ้นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าลอดดิกเนี่ยเล่นคอร์ตหญ้าได้ดีพอสมควรเสิร์ฟแรงมากนะครับ
อือฮึ ครับ ทีนี้ไอ้เรื่องความตื่นเต้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบน้องๆหลายคนอย่างเงี้ยนะครับที่ได้ชมอยู่บางทีต้องแข่งขันบางทีต้องเข้าแค่เข้าสู่สนามสอบอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
มือสั่นขาสั่นเรามีวิธีระงับความตื่นเต้นต่างๆเหล่านั้น
คือ ไอความตื่นเต้นอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราเป็นตัวกำหนดเองมากกว่าว่า
ครับผม
เราควรจะต้องทำให้ออกมาดีออกมาดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ ซึ่งเราไปคำนึงถึงผลของมันมากเกินไป
อือฮึ
ถ้าเราคำนึงว่าเออเราสามารถอยู่ณตรงจุดจุดนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วทำออกมาให้มันดีที่สุดเนี่ย
อือฮึ
ผมคิดว่ามันมันมันช่วยได้ระดับหนึ่ง
ครับ อือ
คือคิดให้มันใกล้ขึ้นอย่าไปคิดให้มันไกลเกินไป
เอาที่มันอยู่ณปัจจุบันขณะนั้นอาทีนี้เทคนิคล่ะเทคนิคของเราในการเล่นเทนนิส
ใช่ครับ ครับ
นะเผื่อน้องๆคนไหนที่นึกอยากจะจับแร็กเกตขึ้นมาหวดบ้างเขาจะต้องมีเทคนิคไงบ้างในการเล่นเทนนิสครับ
คือเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่เหมือนกันครับของผมเนี่ย จุดเด่นของผมก็คือเรื่องของการ movement การเคลื่อนที่
ครับ
ซึ่งของผมก็จะคอยพัฒนาเรื่องของการเคลื่อนที่ในการวิ่งตีการ balance อะไรเงี้ยครับซึ่งผมไปใช้ตรงนี้เอาไปแข่งกับคู่ต่อสู้
ครับ
แต่บางคนเนี่ยตัวสูงใหญ่ เขาก็ต้องพัฒนาเรื่องของลูกเสิร์ฟ
อืม
เรื่องของ stroke ที่หนักหน่วงแต่ว่าของผมเนี่ยเน้นที่เคลื่อนที่เร็วเหนียวแน่น
ครับ อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าน้องๆทุกคนก็ต้องพยายามหาจุดเด่นของตัวเองให้ได้ว่า
ข้อดีของตัวเองก่อนอะฮะ
ใช่ครับว่าของเราเนี่ยมีตรงไหนที่เราจะเอาไปสู้กับคู่ต่อสู้ได้บ้าง
ครับผม
แล้วก็พัฒนาตรงนั้นเนี่ยเอาไปแข่งกับคู่ต่อสู้ครับ
อือฮึ กันไปแล้ว มาดูกันว่า สมมุติเวลาทำงาน เวลาแบบว่าเราตีเทนนิส อย่างเงี้ย แล้วเจออุปสรรค
ครับ
เจอ เออ บอกน้อง ๆ หน่อยว่า อุปสรรคที่เราเจอมันมีอะไรกันบ้าง?
อุปสรรคในการเป็นนักเทนนิสอาชีพเนี่ยเยอะเยอะมากนะครับ
ครับ
หนึ่งคือเรื่องของการฝึกซ้อมหนึ่งคือคุณต้องมีคู่ซ้อม
ครับ
มีสนามซ้อมมีลูกบอลฝึกซ้อมมีทุกอย่างให้พร้อมสองเวลาเราออกไปแข่งเนี่ยเราคือผมเนี่ยออกไปแข่งออกไปด้วยตัวตัวเอง
อือฮึ
ทุกอย่างต้องทำเองหมดเวลาไปแข่งเนี่ยถ้าตั๋วเต็มปุ๊บเราจะต้องทำยังไงโรงแรมเต็มเราต้องเปลี่ยนโรงแรม
เราจัดการเอง
ต้องจัดการเองหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคืออุปสรรคที่เราจะต้องเผชิญแน่นอนอยู่แล้วถ้าเราจะเป็นนักเทนนิสอาชีพนะครับ
อา ครับผม ทีนี้อุปสรรคด้านแบบ อะ อะ พวกนั้นเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ไอ้สิ่งที่มันสัมผัสไม่ได้อย่างใจเราล่ะ
อ่ะสิ่งที่สัมผัสได้ ครับ
มีบ้างไหมเวลาเราเล่นแล้วมันรู้สึกว่า รู้สึกอยากหยุด รู้สึกเหนื่อยท้ออยากพอ
อ๋ออันนี้
อย่างเงี้ยครับ
ก็มีมีช่วงหนึ่งครับช่วงที่เหมือนกับว่าเราตั้งเป้าที่จะเข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับแรก
ครับผม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่เคยไม่เคยเข้าร้อยอันดับแรกแล้วก็ต้องการชนะอีกเพียงแค่หนึ่งแมตช์
ครับ
ถึงจะได้เข้าไปหนึ่งในร้อย
ครับ
แล้วตอนนั้นมีห้ารายการซึ่งผมเป็นมือวางอันดับหนึ่งทุกรายการ
อือฮึ
ถ้าเป็นรายแบบปกติเนี่ยจะน่าจะชนะคนที่ผมชนะเคยชนะมาได้ง่ายๆสบายๆแต่ว่า
ไม่น่าจะเป็นงานยาก
ไม่น่าจะเป็นงานยากมากแต่ว่าพอมาเจอคนนี้แพ้ครับแพ้แบบหลุดลุ่ย
อา อะฮะ
แล้วมันเหมือนมันมันท้อไปเองเลยครับ
ครับ
ห้าแมตช์นั้นปุ๊บตกรอบแรกหมดทุกรายการ
อืมอือฮึ
แพ้คนที่ไม่ควรจะแพ้ทุกรายการแพ้ขาดด้วยครับไม่สูสี
ครับ
แล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไม่น่าได้แล้วเราเลิกเล่นดีกว่าไม่มีจุดมุ่งหมายทำไม่สำเร็จแล้ว
อันนั้นคือท้อแล้วอยากถอยเลย
ท้อแล้ว แล้วพอดีผมได้ไปคุยกับเพื่อนซึ่งออกแข่งด้วยกัน
ครับ
เขาประมาณอันดับสามร้อยกว่าเขาบอกว่า
ครับ
you มาดู I ดิ I สามร้อยกว่า I อยากไปอยู่ตรง you <laughs> แทบตายแต่ว่าทำไม่ได้
อะฮะ ครับ
ซึ่งเออมันก็จริงนะที่เขาบอกมาคือเหมือนกับว่าคนที่เขาอยู่อันดับสามร้อยเขาอยากจะไปอยู่ร้อยกว่าเนี่ยแทบตายไม่เห็นต้องคิดอะไรมากเลยก็เล่นไปเรื่อยๆคุณแพ้คุณก็ยอมรับกับมันแล้วก็มาพัฒนาตัวเองไม่ใช่คุณแพ้ปุ๊บคุณเอาตรงนี้กลับเก็บมาคิด
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ฉุดเราลงไปอีก
อือฮึ
ซึ่งก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเริ่มที่จะคิดได้เริ่มที่จะหลังจากนั้นต้องพักพักแป๊บหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่พักก็คือเหมือนกับว่ามันจะคิดตลอดก็พักประมาณสามอาทิตย์ครับแล้วก็กลับมาแข่งแล้วก็ได้แชมป์เลยครับ
ครับผม อือฮึ
แล้วก็เลยทำให้เข้ามาอันดับ
สำคัญคือมันขึ้นอยู่กับวิธีคิด
ใช่ครับเราต้องคิดให้ถูก
นะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่น้อง ๆ คนไหนที่รู้สึกท้อไม่ว่ากับเรื่องอะไรก็ตามเนาะเราเอาไปปรับใช้กับชีวิตเราได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปกติเวลาซ้อมของนักเทนนิสมืออาชีพเนี่ย เขาซ้อมกัน ตารางซ้อมมันเป็นยังไงกันบ้างสัปดาห์หนึ่งก็ซ้อมกี่วันกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติแล้วเนี่ย ซ้อมถ้าซ้อมช่วงหนักๆจริงเนี่ยคือจะเป็นช่วง
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ทั้งวันครับก็คือเช้าเริ่มตั้งแต่
ครับผม
มีตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็พักเที่ยงแล้วก็เริ่มอีกทีบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นแล้วก็เข้าฟิตเนส
อือฮึ ครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์ครึ่งวัน
อืม
แล้วอาทิตย์พัก
ก็เป็นตารางที่จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะช่วงนี้ก็เป็นเคล็ดลับเบื้องต้นไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงหน้านะฮะเราจะไปเจาะลึกแล้วก็น้องๆคนไหนที่มีฝันอยากจะไปถึงหรืออยากเป็นนักเทนนิสมืออาชีพอย่างแขกรับเชิญของเรานี้ต้องติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สวัสดีครับพี่โด่งโคขุนพลยางคำเกษตรนวมินทร์
Two different kinds. There's the real kind, and then there's the kind in his mind. And the real kind is a mystery.
อันเนื่องในโอกาส สิบสอง สิงหานี้เป็นเทศกาลวันแม่ นะครับ พี่มี gift voucher มาแจกน้องๆโดยกติกามีดังนี้พี่อยากให้น้องๆเนี่ยเขียนบทความแม่ผู้เป็นแรงบันดาลใจแล้วส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ถ้าบทความไหนของน้องๆโดนใจพี่โด่ง หรือว่าโดนใจทีมงานพี่ รับไปเลยครับ gift voucher โคขุนพลยางคำเกษตรนวมินทร์ใช้ได้ทุกสาขาพี่อยากให้น้องๆทุกคนระลึกถึงพระคุณแม่และรักแม่กันเถอะ นะครับน้องๆแม่มีบุญคุณต่อเรามากเลี้ยงดูเรามาอยากให้น้องๆทุกคนระลึกถึงทุกวันทุกวันและกอดแม่ทุกวัน รีบส่งมานะครับพี่โด่งรออ่านของน้องๆอยู่ แล้วพบกันครับ
So buck, get your fiddle and play.
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับฝันให้ไกลไปถึงนะครับและตอนนี้นะฮะแขกรับเชิญที่นั่งคุยกับเราตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงตอนนี้คือคุณดนัยอุดมโชคนักเทนนิสมืออาชีพระดับโลกนะฮะ
ครับ
อ่ะเรามาคุยกันต่อครับผมหลังจาก เราน้องๆได้เคล็ดลับอะไรไปเยอะละถามนิดนึงว่าคุณดนัยได้เข้ามาเล่นเป็นอาชีพจริงๆเนี่ยเล่นเทนนิสเป็นเป็นนักเทนนิสมืออาชีพจริงๆเนี่ยตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
ครับ คือถ้าถาม ความเป็นอาชีพจริงๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่อายุ สิบหก
ผม
แต่ว่าถ้าถามว่าออกแข่งต่างประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่ สิบสาม เลยครับ
อือฮึ
แล้วก็แข่งเยาวชนมาเรื่อยๆแข่งเยาวชนจนมาอันดับได้ที่ สิบหก ของโลก
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มผันตัวออกมาเป็นเล่นอาชีพ
อือฮึ
ครับ
ครับผม ตะกี้บอกกับคุณผู้ชมไปว่าช่วงนี้เราจะมาดูเคล็ดลับต่างๆนะฮะ
ครับ
อย่างแรกเลยที่สำคัญนั่นคือเรื่องของครอบครัว
ครับ
นะฮะ ในมุมมองของพี่ปิ๊กเองเนี่ยมองว่าครอบครัวมีส่วนผลักดันให้เราประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ มากที่สุดครับเพราะว่าหนึ่งคือตั้งแต่เราเป็นเด็กเนี่ยครอบครัวจะอยู่กับเรามากที่สุดแม้กระทั่งโค้ชเนี่ย
อือฮึ ครับ
ก็ยังมีเวลาอยู่กับเราเนี่ยน้อยกว่าครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าครอบครัวตัดสินใจยังไงเนี่ยเด็กก็จะตามครอบครัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองเป็นเป็นเขาเรียกว่าแรงผลักดันให้ให้ผมประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับแล้วก็ช่วงที่ผมท้อเหมือนกัน
อือฮึ ครับผม
ที่ผมบอกตอนที่จะเข้าท็อปร้อยซึ่งครอบครัวก็พยายามให้กำลังใจอยู่ตลอด
อือฮึ
ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเออเราก็สู้ต่อมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับผม ครอบครัวก็ถือว่ามีส่วนผลักดันเยอะ
ใช่ครับ
นะครับ กว่าจะทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ที่ชมอยู่ทางบ้าน เออ พูดถึงคุณพ่อคุณแม่เรานิดหนึ่ง
ครับ
นะครับว่า ถ้าสมมุติว่า อ่า คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านแล้วน้องๆมีความฝันอย่างเงี้ย
ครับ
บางคนจะเห็นว่า เอ๊ะ การเล่นกีฬามันจะดีสู้เรียนหนังสือเหรอ หรือมันจะ
คือ
สู้กันได้ไหม บอกแนะนำคุณพ่อคุณแม่หน่อย
คือสิ่งแรกก็คืออยากให้ผู้ปกครองเนี่ยปล่อยให้เด็กเขาเลือกเองมากกว่า
อือฮึ
เด็กที่มาเล่นเพราะว่าผู้ปกครองอยากให้ลูกเป็นนักเทนนิสอาชีพ
อา
แต่ว่าตัวเด็กเนี่ยเหมือนกับว่าใจเขายังไม่ยังไม่อยากที่จะเป็นถึงอาชีพ
เขายังไม่รักยังไม่ into
ใช่ประมาณนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาเด็กลงมาในคอร์ตก็จะแสดงให้เห็นว่าอยากไม่อยากตีไม่อยากนู่นไม่อยากนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมว่าผู้ปกครองควรจะสนับสนุนเขาในเรื่องของความคิดเขามากกว่าให้เขาเหมือนกับว่าอยากที่จะมาเล่นเองมากกว่าอยากจะฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยค่อยๆให้เขาเล่นไปโดยที่เขามีใจตรงนั้นมากกว่าอย่าไปบังคับอะไรเขาคือถ้าเขายังไม่อยากเล่นก็คือปล่อยหยุดก่อน
อา ครับผม อือฮึ ก็ต้องใช้เนี่ยแหละเรื่องของจิตวิทยาหยั่งเชิง
ประมาณนั้น ใช่
ค่อยๆกล่อม ค่อยๆยังไงกันไปอย่าไปบังคับ
ประมาณนั้นแล้วก็เป็นการเป็นการฝึกระเบียบเขาด้วยครับ
ครับผม
ฝึกให้เขามีความรับผิดชอบ
ทีนี้ อ่า นอกจากเรื่องของครอบครัวที่คอยสนับสนุนเราไปแล้ว สำหรับน้องๆที่กำลังชมอยู่
ครับ
และอยากเป็นนักเทนนิสมืออาชีพอย่างเรา
ครับ
แนะนำน้องๆหน่อยว่าเริ่มต้นขั้นที่ หนึ่ง สอง สาม ต้องทำยังไงบ้าง
หนึ่งคือต้องต้องรู้สึกรักกับมันต้องชอบกับมันแล้วลงมาในสนามแต่ละครั้งเนี่ยต้องรู้สึก enjoy แล้วเราจะมีความสุขตอนแรกๆเด็กๆเนี่ยเริ่มไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับท่านผู้ปกครองทั้งหลายนะครับก็เริ่มแบบให้เด็กเขา enjoy กับมันแล้วก็รู้สึกว่าลงมาในสนามแล้วชอบหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มเริ่มที่จะ ออกแข่งขันต่างประเทศก็ผู้ปกครองก็ ต้องอย่าไปหวังถึงผลมากอย่าไปมองถึงผลการแข่งขันมาก
อย่าไปกดดัน อย่าไปคาดหวังว่าจะต้องได้รางวัลได้
ประมาณนั้นซึ่ง ตอนนี้ผมไปแข่ง ไปแข่งและมีรายการเด็กๆด้วย
ครับ
ผู้ปกครองก็มานั่งแล้วก็โหเครียดเลยครับ
อือฮึ
เวลาเด็กลูกๆแข่งปุ๊บ โอ้โหพลาด ทำทำเหมือนแบบโอ้โหหวังมาก
อะฮะ
บางบางครั้งเด็กหันมาเห็นปุ๊บเนี่ย แล้วเขาจะรู้สึกแบบว่าโอ้โห เรา โดนออกไปจะโดนอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ครับนักเทนนิสดังๆก็ยังมีอยู่นะครับ
อา ครับ
อย่างเบอร์นาร์ดทอมิก
อือฮึ
ออสเตรเลียเนี่ย ก็มีเรื่องเหมือนกับคุณพ่อเขาเนี่ยก็มีปัญหาตลอดเวลา เวลาเล่นไม่ได้ดั่งใจพ่อทอมิกก็ คุณพ่อตะโกนเข้ามาเลย ซึ่งบอกเฮ้ยต้องเล่นอย่างงู้นต้องเล่นอย่างนี้
อะฮะ ตะโกนระหว่างแข่งอะนะครับอา
ใช่ครับแล้วกรรมการเนี่ยเตือนทอมิกว่า ไปบอกพ่อด้วยว่า ห้ามห้ามโค้ช เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
อือฮึ
ระหว่างการแข่งขันเนี่ยห้ามโค้ช
ครับผม
ในในการแข่งขันเทนนิสนะครับซึ่งทอมิกตะโกน
อือฮึ
<laughs> บอกกรรมการว่า คุณไปบอกเองเลย
อะฮะ
<laughs> ผมบอกไม่ได้คุณอยากจะไปบอกคุณไปบอกเองเลยให้ไล่ออกไปเลย
อะฮะ
เพราะทอมิกเขาก็เหมือนกับอยู่ในคอร์ตเขาก็โมโหเหมือนกันที่เล่นไม่ได้ใจเขาบอก
อ้าวจริงๆการเล่นเทนนิสมันต้องมีสมาธิเนาะเออ
ใช่ครับ
นี่คือ
ตรงนี้ก็คือผู้ปกครองก็คือเข้ามามีบทบาทมากเกินไปสำหรับนักกีฬา
อือฮึ จริง ๆ คอยช่วยสนับสนุน คอยช่วยดูได้
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่ากดดัน อย่าเข้ามาสร้างความคาดหวังที่มันเกินพอดีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม ทีนี้สุดท้ายแล้วล่ะ สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ อะ เราไม่ได้พูดถึงแค่เฉพาะเทนนิสอย่างเดียว
ครับ
สำหรับคนที่มีฝันทุกคน
ครับ
มีฝันตั้ง ตั้งเป้าไว้แล้ว
ครับ
บอกเคล็ดลับเขาหน่อยว่าทำยังไงเขาถึงจะไปถึงฝันอย่างที่เราทำได้
คือ ทุกคนหนึ่งต้องมีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตว่าเราจะทำอะไรแต่ว่าพอเรา
ครับ
สิ่งที่จะทำให้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องรู้จักวางแผนว่าการที่เราจะไปถึงฝันเนี่ยเราจะต้องการอะไร
ฮะ
ถ้าเราจะไปถึงฝันตรงจุดนี้เนี่ย
อะฮะ
ก่อนที่จะไปถึงเนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้างต้องมีอะไรถึงจะไปได้มันจะต้องมี
ครับผม
step ของมันอยู่แล้วครับทุกทุกอย่างทุกวงการ
อือฮึ
มันจะต้องมี step ของมันซึ่งถ้าเราทำตาม step เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะมีโอกาสที่จะไปถึงฝันได้ง่ายกว่าการที่เรามองไปปุ๊บ บางคนผมเห็น
ครับ
เด็กที่จะมาซ้อมผมถามว่า น้องครับน้อง มาเล่นเทนนิสน้องมีเป้าหมายอะไรครับผมจะเป็นนักเทนนิสอันดับโลกครับ
อือฮึ
แต่ผมดูการซ้อมของน้องเขาแล้ว
อะฮะ
เหมือนกับว่า น้องครับถ้าน้องซ้อมอย่างนี้พี่ว่าเป็นงานยากเหมือนกันนะครับที่น้องจะไปถึงระดับโลกเพราะว่าเวลาเขาเหนื่อยปุ๊บเขาไม่ไม่ไม่ฝืนตัวเองเลยครับ
อะฮะ อะฮะ
เหมือนกับเหนื่อยปุ๊บพักขอพักนะครับไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยประมาณนี้ครับ
อา อะฮะ
ซึ่ง การเป็นนักเทนนิสระดับโลกเนี่ยมันจะต้อง ต้องมีใจเหมือนกับว่าต้องฮึดต้องสู้
ครับ
แต่ถ้าคุณท้อก่อนแล้วเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะไปไปสู่ฝันลำบาก
ครับผม
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดชีวิตนะครับ ตั้งเป้าอะไรเอาไว้ แล้วอยากจะไปให้ถึงฝัน สำคัญทุกอย่างเลยมันจะมีวินัยความอดทนความพยายามนะฮะ
ใช่ครับอันนั้นอันนั้นคือการวางแผนแล้วเราต้อง ต้องเหมือนกับว่ามีวินัยในการในแผนของเราที่จะต้องทำตามให้ได้
ครับผมซึ่งถ้าเกิดทุกคนสามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะฮะเชื่อแน่นอนว่าสักวันหนึ่งจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้แน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราพี่ปิ๊กดนัยอุดมโชคครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ